ดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ได้เวลาไปสี่นอยแล้วนะคะ กิจพี่ปกติ VIP ค่ะ อันนี้ของเมื่อวานนะคะ เมื่อวานก็เฉพาะกิจก็นะคะ3ตัวแตกเลยนะคะ แล้วก็ได้31เน้นๆเลยนะคะ พิเศษก็มา63นะ นี่นะคะ แล้วก็ปกติคือหลุดค่ะออกแบบนี้ <laughs> VIP ก็มานะคะ02นะนี่นะคะ มา2นะ มาอยู่นะคะ มาอยู่นะ ประมาณนี้เลยค่ะอ่ะวันนี้รีบอีกแล้วค่ะ รีบทั้งปีเลยนะแก้วอะวันนี้ไม่จับ3ตัวให้เลยให้จับกันเองเลยนะคะ ไป1กับ5เลยค่ะ ไป1กับ5เลยนะคะ เจาะไปเลย วันนี้07กับ01เขาแยกกันแล้วนะคะนี่ไม่ต้องอันนี้ให้เลยนะคะไม่มีอะไรมากมายค่ะ วันนี้มีเท่านี้แหละ ซื้อ27อย่าลืม21เท่านั้นเองนะคะ นี่เลยนะคะอย่าลืมตัวเด่น เด่นไปตัวเดียวกันเลยค่ะ เด่น1กับ5นี่แค่นี้เลยนะคะ เด่น1กับ5เลยนะคะนี่คือเน้นนะทุกคนปากกาเหลืองๆนี่คือเน้นนะ เน้นเกือบทุกตัวเลยค่ะวันนี้10 14 17 51 54 58 นี่10 14 17 5 51 54 58เหมือนกันเลยค่ะ ตัวเดียวกันเลยนะคะ วันนี้ไปตัวเด่นค่ะ วันนี้สูตรเราตกที่ตัวเด่นนะคะ ตกที่ตัวเด่น1กับ5นะคะ วัดใจกันไปเลยค่ะวันนี้ และวันนี้ก็ไม่จับ3ตัวให้เลยนะคะจะวินอะไรนี้เลยนะคะ ถ้าใครเล่น3ตัวนะ นี่เลยนะคะ ประมาณนี้แหละอ่ะขอให้โชคดีค่ะ